สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ พร้อมกันทีเดียว สาม รุ่น นั่นก็คือ CBR ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ในงาน Motor Expo สองพันสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา การเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อ สาม ปีที่แล้วก็คือที่งาน Motor Expo สองพันสิบสอง Honda ได้เปิดตัวครั้งแรกครับกับตระกูล ห้าร้อย ซีซี บิ๊กไบค์ขนาดกลาง เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับ ทั้ง สาม รุ่น ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนั้นครับ ได้สร้างยอดจับจองที่สูงถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า คัน นับเป็นสถิติสูงสุดในขณะนั้นนะครับของ Honda และในงาน Motor Expo ครั้งที่ผ่านมานะครับ Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้ง สาม รุ่น และเปิดจับจองกันอย่างเป็นทางการในงานครั้งนี้ ทำสถิติยอดจับจองที่สูงขึ้นมานะครับ โดยภาพรวมนั้นสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน แบ่งเป็น CBR ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อยู่ใน หกร้อยเจ็ดสิบแปด คันนี้ โดยรุ่นที่เป็นพระเอกของ Honda ก็คือรุ่น CBR ห้าร้อย อาร์ คันนี้นี่เองครับ โดย CBR ห้าร้อย อาร์ นั้นมียอดจับจองที่สูงถึง สองร้อยห้าสิบ คันนะครับ นี่คือตัวเลขประมาณการ ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มียอดจองที่สูงรองลงมาอันดับ สอง สองร้อย กว่าคัน และอันดับ สาม เป็นของ ซี บี ห้าร้อย เอฟ มาอันดับ สาม ครับ มียอดจองทั้งสิ้น ร้อย กว่าคัน ก็จะเห็นนะครับว่า CBR ห้าร้อย อาร์ ในปีนี้เป็นพระเอก ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เป็นพระรอง และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นั้นนะครับ มาอันดับ สาม ซึ่งแตกต่างจากเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นนะครับ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นั้นนะครับ มาแรงกว่า ขณะที่ CBR ห้าร้อย อาร์ นั้นมาอันดับ สอง และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาอันดับ สาม อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบห้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมานี้ ปรากฏว่าในช่วงต้นปีนะครับ จนถึงปลายปี ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั้นนะครับ ขึ้นมาอันดับ หนึ่ง ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตกไปอันดับ สอง และ CBR ห้าร้อย อาร์ นั้นขายได้ในอันดับที่ สาม ในช่วง สาม ปีของการจำหน่ายนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ในตระกูล ห้าร้อย ซีซี ของ Honda อย่างเห็นได้ชัด และขณะนี้การปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่ทั้ง สาม รุ่นก็ปรากฏว่ารูปโฉมของ CBR ห้าร้อย อาร์ นั้นโดนใจกว่าใครเพื่อน ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure ที่เคยครองความยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งในตระกูล ห้าร้อย ซีซี ของ Honda นั้นตกลงไปอันดับ สอง ครับ ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นั้น Sport Naked ที่เคยมียอดขายสูงกว่า CBR ห้าร้อย อาร์ โฉมเก่า ครั้งนี้ตกไปอยู่อันดับที่ สาม นั่นก็หมายความว่านะครับ CBR ห้าร้อย อาร์ โฉมใหม่นั้นมีดีไซน์ที่โดนใจผู้ใช้คนไทยมากพอสมควรนะครับทำให้ยอดจับจองนั้นสูงขึ้นมาอันดับที่ หนึ่ง และคันนี้นะครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์ CBR ห้าร้อย อาร์ ที่ตกแต่งพิเศษในแบบฉบับของ เอช ทู ซี ครับ และรุ่นที่กำลังมาแรงอย่างมากในขณะนี้นะครับก็คือ Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure นะครับคันนี้นี่เอง นี่คือรถมอเตอร์ไซค์แนวใหม่ของคนที่รักการผจญภัย จะขี่ทางเรียบก็ได้ ทางฝุ่นก็ดี นี่คือ Sport Adventure สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ที่มาด้วยพละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งาน เดินทางไกลก็ได้นะครับ จะขี่ในเมืองก็โอเคสำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับตกแต่งพิเศษให้ดูว่า เมื่อมีการตกแต่งออกไปแล้วแบบเต็มรูปแบบนั้นหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร มีการเสริมบาร์ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีการ์ดแฮนด์รวมถึงกระเป๋าด้านหลังอีก สาม ใบขนาดใหญ่ หลายคนเรียกว่าปี๊บนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะเฉพาะของมอเตอร์ไซค์ Adventure ที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก การปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ดีไซน์ครั้งนี้ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั้นโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี และจะงอยปากแหลมตรงนี้นี่เองครับ ชุดเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลยังคงเหมือนเดิม หลายคนนะครับที่ชื่นชอบระบบ เอช ไอ เอส เอส Honda Ignition Security System นะครับเป็นการป้องกันการขโมยรถมอเตอร์ไซค์กุญแจผีไม่สามารถไขได้ เพราะว่ากุญแจของ Honda นั้นจะมีการฝังชิป ถ้าไม่สัมพันธ์กับตัวลูกกุญแจและแม่กุญแจด้วยกันแล้ว ระบบจุดระเบิดจะไม่ทำงานครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ Sport Adventure ห้าร้อย ซีซี ราคาย่อมเยาวเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท การเปลี่ยนโฉมใหม่ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ในครั้งนี้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ลงตัว รวมถึงไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ส่วนออปชันแบบปี๊บสามใบนี้นะครับเป็นออปชันพิเศษที่สามารถซื้อติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ สามารถยกออกได้อย่างง่ายดายด้วยกุญแจล็อกเพียงแค่ตัวเดียว ส่วนด้านล่างของเครื่องยนต์นั้นก็มีการ์ดกันแคร้งนะครับกันแรงกระแทกจากด้านล่างหรือด้านข้าง นี่คือมอเตอร์ไซค์ Adventure ที่หลายคนนั้นเฝ้าฝันอยากได้ขับขี่ในขณะนี้ ยอดจองของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั้นนะครับถือว่าไม่ธรรมดาทำได้มากกว่า สองร้อย คันในงานครั้งนี้ และตลอดช่วง หนึ่ง ปีเศษที่ผ่านมานะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ โฉมเก่า สามารถทำยอดขายได้สูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่ม ห้าร้อย ซีซี ของ Honda โดย Honda ยังคงติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถทุกคันนะครับ และจากการประเมินรูปแบบดีไซน์ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันสิบหก ใหม่นี้นะครับ ก็เชื่อว่าอีกไม่นานครับ ยอดขายของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ จะแซงหน้าทั้ง CBR ห้าร้อย อาร์ และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ อย่างแน่นอน เนื่องจากว่ากระแสรถมอเตอร์ไซค์แบบ Adventure กำลังมาแรงอย่างมากในตลาดทั่วโลก รวมถึงเมืองไทยในขณะนี้ครับ และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงล่าสุดของ Honda ในตระกูล ห้าร้อย ซีซี กับงาน Motor Expo สองพันสิบห้า